ครับ สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ สันติสุขสันติจงมีแด่ทุกท่านนะครับ ครับ ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ผม ทีมเยาวชนพัฒนาบ้านเกิดนะครับ ผมชื่อยานะครับ
ครับผมชื่อฟางครับ
ครับ อ่า อันนี้คือสมาชิกอ่าของทีมนะครับ ซึ่งสมาชิกของทีมเนี่ยมีทั้งหมดห้าคนนะครับ จะเห็นได้ว่าพวกเราห้าคนเนี่ย อยู่ ภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ตั้ง สามจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งทำไมถึงพวกเราว่าทำไมถึงผมต้องบอกว่าทำไมเอ่อถึงต้องอยู่สามจังหวัดนะครับ คือมีทั้งนาราแล้วก็มีทั้งยะลาแล้วก็ปัตตานีนะครับ เพราะอะไร เพราะสามจังหวัดในสามจังหวัดในชายแดนภาคใต้ในประเทศไทยเนี่ยคือติดอันดับ สิบจังหวัดในที่คนยากจนนะครับ สิบจังหวัดที่เอ่อสิบจังหวัดที่ยากจนที่สุดในในปีสองห้าหกเอ่อสองห้าหกห้าเนี่ยก็คือ สามจังหวัดก็ติดอยู่ในนั้นด้วยนะครับ อันนี้คือปัญหา อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดนะครับ ครับ ถ้าเราดูรวมๆนะครับ ถ้ารวมทั้งหมดคนยากจนในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยก็เอ่อสองแสนกว่าๆนะครับ ถ้าเราเอาบุคคลเหล่านี้เนี่ยสองแสนเนี่ยมาอยู่ในสนามกีฬาราชมังคลาเนี่ย ต้อง สร้างสนามกีฬาราชมังคลาทั้งสี่สนาม จะเห็นได้ว่าเยอะนะครับ เยอะ อันนี้แค่พื้นที่สามจังหวัด อันนี้แค่พื้นที่สามจังหวัดนะครับ อ่า อันนี้คนยากจนนะครับ
ครับผมจะมาเล่า <coughs> ผมจะมาเล่าความยากจนด้วยฐานทุนห้าด้านนะครับผม ก็คือ อ่าเมื่อมีความยากจนก็ จะไม่มีเงิน ทางด้านเงินทุนใช่ครับทุกคนอาจอาจจะมองว่าเอาปกติอยู่แล้วของมนุษย์ที่จะต้องจับจ่ายใช้สอย แต่ว่า ทุนกายภาพในพื้นที่ของเราครับยังมีคนที่ไม่มีที่ทำกินทางด้านการเกษตรถึงแม้ว่าในพื้นที่เราจะเป็นพื้นที่ทางด้านการเกษตรและ ยังมีอาคารบ้านเรือนที่ ทรุดโทรมไม่มั่นคงถาวรแล้วก็ ปัจจุบันครับเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติน้ำท่วม ซึ่ง มี มีอาคารบ้านเรือนที่ถูกภัยพิบัติทั้งที่ทำกินเศรษฐกิจในพื้นที่ชะงัก สัก ตอนนี้ก็ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ซึ่งยังมีการจัดการ ก็มีการจัดการบ้างแต่ว่ายังยังยังไม่ค่อยจะดีพอแล้วก็ทุนทางด้านสังคมซึ่งยังไม่มีผู้ที่มีความรู้ที่จะมาจัดการพื้นที่ แล้วก็รวมไปถึง รวมไปถึงทุนทุนมนุษย์นะครับยังยังมีทั้งเด็กแล้วก็คนชราภาพที่ยังไม่เข้าถึงสวัสดิการ สวัสดิการที่ยังมีอยู่แต่ยังมีครัวเรือนที่ยังไม่เข้าถึงในด้านสวัสดิการครับ ซึ่ง เรามาคิดวิเคราะห์ใน
มันคือคำว่าทุนมนุษย์
ทุนห้าด้านเราก็พบว่าเราอาจจะต้องไปพัฒนาทางด้านทุนมนุษย์ดีกว่าไหม
ที่ทุนมนุษย์
เพราะว่าเราจะสร้างทรัพยากรทรัพยากรบุคคล เพื่อที่จะ ให้เพิ่มทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้เพื่อที่จะมา แก้ไขปัญหาคนจะแก้ไขปัญหาในพื้นที่แล้วก็เพิ่ม ทรัพยากรบุคคล ในการที่จะเข้าไป มีคนที่จัดการปัญหาเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทั้ง ผลักดันเกี่ยวกับสวัสดิการเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงสวัสดิการเพิ่มขึ้น ทั้งมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการเงินด้วยครับ
ครับ แล้วถ้ามาถามว่าพวกเราต้องการอะไรนะครับ ก่อนที่ผมจะบอกว่าผมต้องการอะไร ผมเอ่อจะบอกเอ่อประสบการณ์ที่ผ่านกับตัวเองนะครับ รุ่นผมเนี่ยจบม หก เอ่อ ในแก๊งนะครับ ในแก๊งจบม หกแค่สิบคนนะครับ แต่คนที่ไปต่อระดับมหาลัยเนี่ยสามคนอ่าอันนี้แค่ในแก๊งนะครับ ถ้าเราดูเอ่อต่อปีเนี่ยเด็กที่จบ อ่ามัธยมเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่ทำไมถึงเขาไม่อยากไปต่อในระดับมหาลัยนะครับ ซึ่งปัญหาที่เราพบเจอคือจะมีหลายด้านหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่พอ แล้วก็ฐานะทางบ้านนี่คือยากจน แต่เรื่องสำคัญคือการสร้างเป้าหมาย เขาไม่มีเป้าหมาย เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปเรียนต่อระดับมหาลัย ไม่รู้ว่าจะไปเรียนในคณะอะไร ไม่รู้ว่าจบมหาลัยแล้วจะไปทำงาน ได้ไหมในในสาขาที่ตัวเองเรียนนะครับ เพราะอะไร เพราะเขาไม่มีเป้าหมาย ไม่มีไม่มีอนาคตที่เราอยากทำงาน บางคนก็ทำงานส่วนตัว บางคนก็ ทำงานเกษตรก็อยู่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 ที่บ้านนะครับ อันนี้คือเป็นรูป บรรยากาศว่าเออในสามจังหวัดก็เป็นประมาณนี้นะครับ
ครับจากความต้องการของที่เพื่อนผมบอกก็คือ จากความต้องการของเขาพวกเราก็อยากที่จะไปพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในในเริ่มต้นก็คือจากเด็กชั้นมัธยมปลายที่เรียนในสถาบันเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ซึ่งในพื้นที่ก็มีจัดการเรียนการสอน รวมเป็นหลักสูตรทั้งหลักสูตรแกนกลางที่เราต้องเรียนตาม ตามที่ประเทศไทยตามกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนด แล้วก็อีกทั้งได้มีการเรียนเกี่ยวกับทางด้านศาสนา เพราะว่าครอบครัวของเราครอบครอบครัวของเราหรือว่าคนในพื้นที่เราอ่ะจะพยายามให้คนในครอบครัวเข้าถึงแก่นแท้ในการปฏิบัติศาสนกิจ ก็เลยมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับศาสนา เพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของอัลกุรอานและก็อัลฮะดีษเพื่อที่จะเป็นทางนำในการใช้ชีวิตของเราครับ
ฮัด
ครับ อันนี้คือปัญหาที่เราพบเจอนะครับ
ฮัดฮาร์ดดิส ขึ้นว่าฮาร์ดดิส
อ่า ก็เอ่อต้องเรียน
มันเขียนว่าอะไร
ฮาร์ดดิส
สอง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 หลักสูตรนะครับเรียนทั้งสามัญแล้วก็
มันคืออัลกุรอาน
มันอัลกุลการกับกับ
ศาสนานะครับ แล้วก็เอ่อ
ไออีกอันหนึ่งมันชื่อ
ในคาบแนะแนวเนี่ย
ฮาฮาร์ดดิส
เด็กยังไม่มีความหลากหลาย แล้วก็
อัล
ในในในพื้นที่คาบแนวเด็กยังไม่มีพื้นที่ที่จะให้เด็กเนี่ย ที่แสดงออกศักยภาพของตนเองแล้วก็แสดงออกว่าเขาต้องการอะไรในพื้นที่คาบในแนวอันนี้คือที่เราจะสร้างว่าให้สร้างพื้นที่แห่งนี้เนี่ยให้แก่เด็กเลย มันก็ว่าคาบในแนวเป็นเป็นชีวิตของเด็กเด็กสามารถที่จะแสดงออกว่าเป้าหมายของของเขาได้นะครับ แล้วก็เราจะขับเคลื่อนยังไงนะครับเราจะทำงานกับนักกิจกรรมที่ขับเคลื่อนในด้านนี้แล้วก็เราจะทำงานกับสชก็คือ สำนักงานศึกษาที่สำนักงานศึกษาส่งเสริม ศึกศึกษาเอกชนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่าสุดท้ายนะครับเพราะเด็กในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าผู้ใหญ่ในวันนี้จึงต้องพัฒนาให้เด็กมีความสามารถเพื่อที่จะเติบโตและสามารถพัฒนาขับเคลื่อนพื้นที่ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ครับขอบคุณครับ
และนี่คือสุยันกับอาฟานค่ะจากเยาวชนพัฒนาบ้านเกิด